สวัสดีครับ สงครามข้ามเซิร์ฟ ตอนนี้ <laughs> มาดัก นี่ทำกำแพงไททันมาดักไว้นะครับ น่าจะตีไอ้รังข้างๆผมแตกไปก็เลยมาตีผมต่อ <laughs> นี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> เยินกลับไปครับ กดเบอร์รี่ไว้ด้วยครับแน่กดเบอร์รี่ไว้ด้วย ดูผลกันดูผลกัน <laughs> ชนต่อจ้า ชนต่อชนต่อ <laughs> นี่ของผมนะครับของเขาอยู่ข้างล่าง ใช้อะไรมา อะไรวะเนี่ย เอาใส่มดผิดอีกต่างหาก มันจะลดมดมั้ง <laughs> มดที9ไอ้นี่มันอากาเซียมันมดยิง ใส่มดลำเลียงใส่มาทำไม ใส่มดผิดอ่ะ สงสัยจะมาลดมด <laughs> ตายหมดยกฝูง ตัวนำเป็นตั๊กแตนอีกต่างหากตั๊กแตนนี่มันนำมดยิงอ่ะ ไม่เข้าใจ อ่ะก็ดีมาเอาคะแนนมาให้ครับ เอาคะแนนมาให้บานเลยครับ คะแนนมาให้บานเลย <laughs> เก้าหอยเลย เก้าหอยเลยเลยเก้าหอยไปอีกนะ อันดับแต่อันดับ50ครับ เขาสายบูเขาบูกระดุเดือดวันนี้สงครามข้ามเซิร์ฟนะครับ ผมมาฟาร์มเฉยๆ ผมมาฟาร์มเฉยๆมาฟาร์มข้ามเซิร์ฟนี่ผมส่งลงฟาร์มข้ามเซิร์ฟ ครับนี้เหลือเท่าไหร่ก็ไม่บอกเนาะตั้งแต่เสียไปไม่มากนะครับดูจากผลการต่อสู้แล้ว เนี่ย ที่สู้ไม่ได้คือที่สาหัสนะครับ 14,000 ซึ่งไม่มากครับก็ยังอยู่ที่เดิมได้ แต่น่าเรียกกลับมาอยู่ข้างๆอีกครั้งเนาะ อยู่ข้างนอกมันไกลไปอะ เรียกกลับไหม เรียกกลับแล้วกัน นะ หลังนี้ใช่ไหม เรียกกลับมาอยู่ข้างบ้านแล้วกัน เดี๋ยวเอามาอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกัน ล่อไว้2รัง วันสงครามข้ามเซิร์ฟนะครับถ้าใครไม่ได้สายบู๊นะ ก็ มาลงฟาร์มข้ามเซิร์ฟ เน้นว่าลงฟาร์มข้ามเซิร์ฟลงฟาร์มคืออย่างนี้นะครับคือเนี่ย เข้าเนื้อ ใบไม้ นะเนื้อใบไม้อะไรกันดินแล้วก็ทราย นะครับผมลงเนื้อนะครับ ยิ่งเลเวลของฟาร์มเลเวลสูงเท่าไหร่ก็เราก็ยิ่งได้ คะแนนผมเน้นว่าคะแนนนะยิ่งได้คะแนนมากเท่านั้นเพราะว่าระยะเวลาในการรวบรวมเนี่ยมันเท่ากันหมดนะครับแต่คะแนนจะไม่เท่ากัน นะ ก็ แต่ยิ่งเลเวลสูงยิ่งอยู่ใกล้ต้นไม้มากเท่านั้น นะครับ นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอยู่ใกล้ต้นไม้นะเนี่ยอยู่ในเนี่ยอยู่ดูที่กรอบสี่เหลี่ยมสีขาวอะยังอยู่ในเขตต้นไม้นะครับซึ่งเป็นเขตเรียกว่าเป็นเขตอันตราย นะเป็นเขตอันตรายทีเดียว ถ้า พอจะมีทัพหลักดีๆอยู่บ้างก็เอาทัพหลักลงสักหนึ่งฟาร์มนะครับ เอาทัพ ส่วนทัพรอง2 3 4ถ้าไม่ได้เก๋าไม่ได้เติมนะ ก็เน้นครับ มดลำเลียงทีหนึ่ง 50,000 ตัว พอ เท่านั้นพอนี่คุณจะเห็นว่าเนี่ยมดผมก็ไม่ตรงสายนะ ผมไม่แคร์ครับผมแค่เอามดลำเลียง 50,000 ตามกติกา ไปลงฟาร์ม นะครับผมเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าฟาร์มนะครับ จุดรวบรวมนะครับนะจุดรวบรวมนะครับไม่ต้องเติมนะไม่ต้องเติมทหาร เพราะว่าตามกติกาเขาแล้วก็คือใช้มด ลำเลียงแค่ 50,000 เฉพาะวันอาทิตย์นะครับข้ามเซิร์ฟนะครับ วันรวบรวมวันอะไรนะอังคารไม่เกี่ยวนะครับคนละกฎคนละกติกากันนะครับเฉพาะวันข้ามเซิร์ฟเนี่ย ใส่มดทหารอย่างน้อย 50,000 ตัว นะครับก็จะสามารถรวบรวมได้เท่ากับมดทหารเต็ม ทัพ 300,000 ตัวนะครับใช้ เวลารวบรวมเท่ากันสำหรับวันข้ามเซิร์ฟนะครับจำไว้นะครับ เดี๋ยวจะมางงกันนะครับประโยชน์คืออะไรประโยชน์คือทัพเนี้ยไอ้ทัพน้อยๆผมเนี่ย ทัพเนี้ย โดนตีผมก็เสียหายแค่มดทีหนึ่งจะมีตัวละ1คะแนนผมก็เสียแค่ 50,000 คะแนนเพราะผมไม่ได้เสีย ฝ่ายที่ตีผมได้เนี่ยตีผมแต่เนี่ยจะได้ไปแค่ 50,000 คะแนนครับ นะ ในขณะที่ถ้าทัพหลักมาถ้าทัพหลักเดี๋ยวให้ดูคะแนนเดี๋ยวให้ดูคะแนน เคยมีอธิบายไปแล้วเนาะ แต่อาจจะ อยู่คลิปไหนไปแล้วก็ไม่รู้บางท่านอาจจะ ไม่ได้ดูนะครับนี่คะแนนอยู่ข้างล่างครับมาดูคะแนนกัน นี่ เอาชนะ เห็นไหมเมื่อกี้เขาที9มา ที9ตัวละ30คะแนนครับ เขาเสียไปกี่ตัวล่ะ ที9 30คะแนน มาคำนวณคร่าวๆง่ายๆกันดู 320,000 ตัวน่ะ327น่ะนะครับคูณ30เข้าไปดิ เท่าไหร่อ่ะ 3 2 3คูณ30 3 3 9 9 ล้านอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม9 ล้านอ่ะเห็นป่ะ แล้วถ้าใช้เบอร์รี่คะแนนก็เพิ่มทวีคูณเข้าไปอีก นะครับคะแนนก็คูณเข้าไปอีกเห็นป่ะ เห็นป่ะ คะแนนมดแต่ละทีคะแนนไม่เท่ากันครับ คือไอเนี้ยไอฟาร์มเนี้ยฟาร์มทับรองผมเนี่ย เรียกว่า พร้อมโดนตีคือตีก็ตีไปเถอะนะตีก็ตีไปเถอะคุณจะได้จากผมแค่ ตัวละ1 50,000 ตัวก็ 50,000 คะแนน เห็นป่ะ 50,000 ตัวก็ 50,000 คะแนนถ้าทับเราสูญเสียเราก็ได้ด้วยนะแต่ว่าต้องตีรังนะ ตีฟาร์มไม่นับนะครับ เนี่ยแล้วก็ลงรวบรวมก็จะได้นะครับวันนี้วันอาทิตย์จะมีอะไรค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับอาทิตย์ที่อยู่นอกเกาะนะครับ สงครามข้ามเซิร์ฟยังคงเป็นอะไรที่สนุกสนานไฮเฮอยู่ <laughs> นะอยู่ในเซิร์ฟอย่าอยู่ในเกาะบางที เจอสีอื่นตึงๆนี่เครียดเหมือนกันนะครับไม่ได้ขยับตัวเลยนะตีใครก็ไม่เข้ามาลงตรงนี้นี่ นี่ให้ดู ผมลงอะไรนะผมลงเนื้ออยู่ไหนวะ นี่พุ่มไม้พุ่มเพชร แมงคาเรืองแมงคาเรืองเนื้อผมคือแมงคาเรืองเห็นไหมครับ แมงคาเรืองระดับหนึ่ง นะแมงคาเรืองระดับหนึ่ง หนึ่งคะแนนของแมงคาเรืองระดับหนึ่งได้12แต้ม แต่ หนึ่งหน่วยอ่ะหนึ่งหน่วยของแมงคาเรืองระดับ8ได้60แต้มเห็นป่ะ จำนวนหน่วยเท่ากันนะครับที่รวบรวมเท่ากันได้แต้มไม่เท่ากันเพราะว่ายิ่งเลเวลสูงมันจะยิ่งอยู่ใกล้ต้นไม้อย่างเงี้ยเห็นไหมต้นไม้อยู่แค่นี้เลยเขาก็ตีอยู่แดงๆนี่คืออีกเซิร์ฟนึงนะ เพราะนั้นเขาก็อาจจะมาตีเราได้นะครับ นะอย่างเมื่อกี้เห็นไหมตีเรา <laughs> นะรีบเข้ามาดูรีบเข้ามาดูนะพอดีตั้งเตือนไว้บางคนบอกเอ๊ะตั้งยังไง ตั้งยังไงตั้งยังไงต้องตั้งค่าเตือนนะครับตั้งค่า แจ้งเตือน อยู่ไหนวะ ตัวเลือกว่ะไม่ใช่การแจ้งเตือนอยู่นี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 ่ แจ้งเตือนโลกครับนี่นี่นี่เมื่อคุณถูกสอดแนมถูกโจมตี จะเตือนเข้ามา ในแอป แล้วต้องไม่ปิดแอปนะบางคนไปปิดการเตือนของแอปในมือถือมันก็ไม่เตือนคุณอยู่ดี คุณต้องไปเปิดอันนี้ Android iOS ก็ตั้งเอาเองแล้วกันปกติถ้าคุณไม่ได้สั่งปิดมันจะเปิดไว้ครับ เวลามีคนมาตีมาสอดแนม มันจะดังร้องดังคุณก็คอยมากดดูเอาแล้วกันนะครับอย่างเมื่อกี้ผมก็มีร้องเข้ามาในมือถือนะครับว่ามีคนมาโจมตีคุณซึ่งในพื้นที่เนี้ยในพื้นที่สีเขียวเข้มใกล้ต้นไม้เนี่ย มันเดินช้าครับต่อให้รังมาชิดๆกันมันก็เดินช้า นะเราก็มีเวลากว่าจะล็อกอินเข้ามานะเข้ามาเสร็จผมก็มากดเบอร์รี่เลยนะเพื่อจะรับซับสมมุติว่าผมแตกขึ้นมาเนี่ยผมก็ได้คะแนนอยู่นะครับ ก็เผอิญว่าไม่แตก เผอิญว่าไม่แตก ก็เลยได้คะแนนเยอะเลย โอเคนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับวันข้ามเซิร์ฟสายปลูก สายปลูกนะครับก็มีดักไว้สักลังหนึ่งนะมีดักไว้สักลังหนึ่งนะครับนี่ทับเต็มผมอยู่นี้นะครับที่เหลือผมใส่ไว้ 50,000 หมดเลยเดี๋ยวดูจำนวนดิ 50,000 50,000 50,000 นะครับ นะเอาไว้สูบทรัพยากรรวบรวมทรัพยากรอย่างเดียวนะครับไม่ได้เน้น แต่ได้เท่ากันแต่บอกว่าถ้าได้เท่ากัน นะครับอัตราความเร็วในการ เก็บเกี่ยวเท่ากันครับนี่ ใช้เวลาเท่ากันนี่ speed รวบรวมโอ้ขอโทษ speed รวบรวมเท่ากันอยู่บรรทัดล่างสุดนะครับบรรทัดล่างสุดนะครับ speed รวบรวมเท่ากัน เห็นป่ะ ไม่ว่าจะเป็น อันไหนปุ๊บนี่ speed รวบรวมเท่ากัน นะครับถ้าคุณทำตามเงื่อนไขคือมีมดทหารมาอย่างน้อย 50,000 ตัวอะไรก็ได้ครับเลเวลไหนก็ได้มดอะไรก็ได้อย่างน้อย 50,000 ตัว นะครับคุณจะมี speed รวบรวมนะโดยขึ้นอยู่กับ buff มันจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับ buff ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนมดทหาร เฉพาะวันนี้นะย้ำอีกครั้งนะเฉพาะวันข้ามเซิร์ฟนะแล้วต้องมารวบรวมข้ามเซิร์ฟด้วยนะถึงจะได้คะแนนนะรวบรวมเซิร์ฟตัวเองไม่ได้อะไรเลยนะ นิสัยปลูกนะครับผมนางพญาผมนิสัยปลูกนะเห็นไหมตัวจะอ้วนๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ใส่ buff นะครับใส่ buff ให้ตรงกับ ไอ้หลุมที่คุณไปรวบรวมอ่ะไอ้ฟาร์มที่คุณไปรวบรวมอ่ะนะครับคุณรวบรวมเนื้อคุณก็ใส่ buff เนื้อนะครับคุณรวบรวมใบคุณก็ใส่ buff ใบนะครับเนี่ยคุณก็รวบรวมเนี่ยคุณก็ดูให้ถูกเอาแล้วกันเนี่ยอันนี้อะไรอันนี้ดินเปียก อันนี้ทรายอันนี้ใบ พืชเขาเรียกว่าพืชนะครับใบไม้นะก็ เลือกให้ถูกด้วยนะครับ เลือกนิสัยให้ถูกต้องเลือก buff ให้ถูกต้องแล้วคุณจะได้เยอะขึ้น นะครับคุณจะได้เยอะขึ้น นะ ในการรวบรวมทรัพยากรแต่ละครั้ง นะครับ ก็ลุ้นว่าถ้าเขาไม่ตีกันดุเดือดเนี่ย ผมก็น่าจะ ติด1 ใน 10มั้ง <laughs> แวะไปดูซะหน่อยว่าเขาตีกันดุไหม อันดับหนึ่งเท่าไหร่ละอันนี้ผมขึ้นมา27ละ นะครับไอตัว รวบรวมผมเดินกลับมาในหลัง โอ้โห7 จิก <laughs> 7 จิกของผมเท่าไหร่700 7 จิกคือ 7,000 โอ้โห10 เท่า ตีกันดุครับตีกันดุ ที่หนึ่งน่าจะไม่ได้หวังนะครับเพราะผมไม่ได้ไปตีกับใครเขานะ ผมหวังว่าจะติด top 10 top 10นี่ 1.93 จิก โอ้ย นี่อีกเซิร์ฟหมดเลยนะเนี่ยเอ็กโซนี่ของอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเซิร์ฟ533 533นี่ดุเหมือนกันตีดุตีแตงตีฟาร์มกันเนี่ยแหละเมื่อกี้ใครมาตีผมนะอยู่อันดับเท่าไหร่ ดูหน่อยไหมดูได้นะ ถ้าเขาติด top 50ของเซิร์ฟเขานะ ดูได้นะครับขออนุญาต ออกมาดูที่จดหมาย ดูได้ว่าใครมาตีคุณนะครับนี่ แอนอีเตอร์เนี่ยแอนอีเตอร์ชื่อเขาอยู่นี่ชื่อเขาอยู่นี่แอนอีเตอร์ ก็ไปดูได้นะครับกดไปที่ศูนย์กิจกรรมกดไปที่ สงครามข้ามเซิร์ฟนี่ภูมิภาคแข่งขันภูมิภาคการแข่งขันไปที่ที่ตั้งผู้บัญชาการครับข้างล่าง เขามาตีเราเขาต้องเปิดโล่ เขาต้องเปิดโล่นี่โอ้โหอันดับ4นะเว้ยคะแนนเยอะกว่าเรานี่ ไอ้คำว่ายังไม่เปิดในที่นี้คือ พูดศัพท์ภาษาไทยภาษากับภาษาอังกฤษมันตรงข้ามกัน คือเขายังไม่ได้กางโล่ เขาโล่เขาหายไปแล้วเขายังไม่ได้กางโล่ใหม่แล้วกันอ่ะนะครับเขายังไม่ได้กางฝาครอบนะครับยังไม่ได้กางฝาครอบยังไม่ได้เปิดการใช้งานฝาครอบ <laughs> มีกี่ลังที่ยังไม่ได้เปิดฝาใช้งานฝาครอบมีลังเดียวแหละไอ้เมื่อกี้เลยมาตีเราเอาไอ้ซ่า อยากรู้ว่าเขาอยู่ไหนกดที่ location ข้างหลังครับลูกไอ้ปักหมุดนะครับปรับ นี่ หนีมานี่เลยหนีมานี่เลยแชร์ให้เพื่อนเลยแชร์ให้เพื่อนเลย แชร์ให้เพื่อนเลย แชร์ไปเขตแชร์ไปพันธมิตรด้วย นี่กำลังไปไล่ตีรังชาวบ้านเขา อันนี้แสบอันนี้แสบ อันนี้แสบ จะไล่ตีรังชาวบ้านเขานี่ แม่แสบ ผมวาร์ปมาดักก็ได้นะแต่ก็ แม่สงสาร ไม่ได้สงสารหรอกสงสารตัวเอง <laughs> เดี๋ยวไม่ติดอันดับ กำลังรวบรวมเพลินๆเดี๋ยวไม่ติดอันดับนะครับ ก็นี่แสบจริงนี่ไปไล่ตีของกรีนดักอยู่ ถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนดูหน่อยเพื่อนในกลุ่มดู <laughs> ว่าโดนตี ว่าโดนตีโอเคครับ เนี่ยคุณก็สามารถวับมาใกล้ๆแล้วก็ตีรังเขาได้ โอ้โห ตีรังเขายังไงเนี่ยพลัง <laughs> เอาชนะมดทหาร 6,400 โอ้มี buff ไป buff ตำแหน่งด้วย โอ้แสดงว่าผมโดนทัพรองเขา ทัพหลักเขาน่าจะโหดอยู่นะ ทัพหลักเขาน่าจะโหดอยู่ <laughs> อย่าไปยุ่งเลย <laughs> ซุ่มของเราเหมือนเดิมดีแล้ว โอเค เพื่อนๆน่าจะเข้าใจ Trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการเล่นวันสงครามข้ามเซิร์ฟแล้วนะครับ ขอให้9หอยแล้วกัน หลักๆเน้นว่า9หอยเนี่ยผม9หอยแล้วนะครับ วันนี้9หอยง่ายมากนะครับบอกเลยลงฟาร์มเนี่ยแหละได้9หอยแล้ว นะก็ถ้ากลัว จะโดนตีก็ถอยไปอยู่ไกลๆ ไปอยู่แบบกลางๆแผนที่นะครับคนจะไม่ค่อยเข้าไป นะก็น่าจะรวบรวมได้เลเวล6หรือเลเวล7เลเวล8ไม่ได้แน่นะครับมันจะมาไม่ถึง มันจะหรือไม่ก็ต้องเดินไกลมากนะครับต้องเดินเองไอตัวค้นหาเนี่ยจะหาไม่ได้มันจะไกลเกินระยะค้นหา นะครับคุณต้องหาด้วยการลากแผนที่เอา นะ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สงครามข้ามเซิร์ฟตึงๆจ้า